คือส่วนตัวมินแล้วค่ะ เรื่องผีเนี่ยเราพอที่จะเชื่อ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำของอะไรเงี้ย มิ้นไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
แต่มิ้นเนี่ยได้มีโอกาสเจอพี่ท่านหนึ่งค่ะ จากการไปอัดรายการเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วพี่ท่านเนี้ยก็เป็นพี่ที่ถือว่าเราเชื่อถือกันได้ในระดับหนึ่งว่าเรื่องที่เขามาถ่ายทอดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องโกหกอย่างแน่นอน
อา
ครับ
เขาก็ได้เล่าประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งให้มิ้นฟังค่ะ เกี่ยวกับเพื่อนของเขาคนหนึ่งค่ะ พี่ท่านนี้ค่ะ ขอใช้นามสมมุติว่าคุณฟ้าแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณฟ้าเนี่ยเขาเล่าให้มิ้นฟังว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง เพื่อนสนิทเขาเนี่ยชื่อคุณจอยค่ะ คุณฟ้ากับคุณจอยเป็นเพื่อนกันที่ใช้คำว่าเพื่อนรักเลยค่ะ เพราะว่าเขาเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่มัธยมปลาย พอจบมัธยมปลายมาเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังเรียนที่เดียวกัน
ครับ
จบจากมหาวิทยาลัยก็มาทำงานที่เดียวกันอีก
โอ้โฮ
ก็คือว่ามากันตาม step step เลย
อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้ค่ะ พอมาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ค่ะ เป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิตแล้วกันค่ะ
ครับ
เขาก็ทำงานในแผนกเดียวกันแต่คนละตำแหน่ง คุณฟ้ากับคุณจอยก็ความสนิทกันนะคะ มีอะไรก็แชร์กันทุกอย่าง แล้วก็ทั้งคู่อ่ะโสดทั้งคู่
อืม
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ คุณฟ้าเล่าว่าที่แผนกเนี่ยค่ะ มีมีพี่ท่านหนึ่งที่เขาเนี่ยย้ายมาจากสำนักงานใหญ่แล้วมาคุมบริษัทที่นี่
ครับ
พี่คนนี้หล่อมาก โปรไฟล์ดีมาก
ครับ
แล้วก็แค่อาจจะติดนิดนึงตรงที่เขาเคยแต่งงานมาแล้ว แต่เขาหย่ากับภรรยาแล้วเรียบร้อย
ครับ
ซึ่งเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งแผนกค่ะ
แสดงว่าพี่คนนี้ต้องแบบว่าตรงสเปกสาว ๆแน่นอน
อืม
พี่ผู้ชายคนนี้ชื่อพี่ทอมค่ะ พี่ทอมเนี่ยอายุประมาณสามสิบกว่าๆโอเค โปรไฟล์ที่เขาเมาส์กันก็ตามภาษาผู้หญิงอะค่ะ พี่ก๊อฟกับพี่ซันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ผู้หญิงเราก็จะดูอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
อืม
นิสัยมาที่หลังเลย
อา
หน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้อง
เออ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณฟ้าก็ชอบ แต่คุณจอยก็ชอบเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยค่ะ
ครับ
คุณคุณฟ้าเขาบอกว่ามันของเรามันเป็นแค่ความรู้สึกปลื้มๆ
อืม
แต่คุณจอยเพื่อนเขาเนี่ยรู้สึกชอบแบบจริงจัง
คือเอาใจลงไปลึกกว่าอีกคนหนึ่ง
โค้ดเอาใจลงไปเล่น
อา
คุณจอยเขารู้สึกว่าเขาชอบเลย ชอบมากๆ แล้วก็เขาก็พูดกับคุณฟ้าว่า ถ้าเขาจะมีแฟนสักคนหนึ่งในวัยตอนเนี้ยเขาอยากจะมีแล้วแต่งงานเลย
ครับ
แล้วพี่ทอมอ่ะคือใช่
โอ้โฮ นี่แหละพ่อของลูก
นี่แหละพ่อของลูก
ฟีลนั้นเลยนะ
คุณฟ้าเขาก็บอกว่าแบบ แต่ตอนนั้นถ้าเอาตรงๆเลยคือตำแหน่งของพี่ทอมอะค่ะ กับตำแหน่งของคุณฟ้ากับคุณจอยอะมันยากที่จะทำงานด้วยกันนะคะพี่ก๊อตคือมันมันไม่น่าจะ
มาปนหรือเจอกันได้แน่นอน
ใช่ แล้วพี่ผู้ชายคือเขาก็ความที่เขาโปรไฟล์ดีเขาก็จะดูแบบมีภาพลักษณ์ของเขานิดนึง ไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายเท่าไหร่
ครับ
แต่คุณจอยเขาก็บอกกับคุณฟ้าว่า คอยดูนะ เขาจะทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้ชอบเขาให้ได้ คุณจอยเขาก็ทำงานทำผลงานต่างๆค่ะที่มันเกี่ยวข้องกันในบริษัทแห่งนี้ จนสุดท้ายแล้วคุณจอยได้ขยับตำแหน่งขึ้นไปเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่ไปได้ทำงานใกล้ชิดพี่ทอมจริงๆ
อืม ความขยัน
แล้ว feel สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลยค่ะ
ครับ
คุณจอยได้คบพี่ทอมจริงๆในระยะเวลาหนึ่งปีที่ปรับตำแหน่งขึ้นไป
อืม คบกันเลยใช่ไหมครับ?
ได้คบกันเลยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันในบริษัทมากว่าปกติแล้วพี่ทอมถ้าใช้ศัพท์แบบทั่วไปก็คือ เขาจะไม่กินกันในที่ทำงาน
อา
อ่าแต่การที่มาคบคุณจอยเนี่ยก็แสดงว่าพี่ทอมก็น่าจะจริงจังในระดับหนึ่งเปิดเผยเลย
ครับ
คุณฟ้าตอนนั้นก็ดีใจกับเพื่อนค่ะไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอิจฉาอะไรเขาบอกว่าเขาก็ดีใจที่คุณจอยได้พี่ทอมเพราะว่าพี่ทอมก็ดูแล้วก็เป็นผู้ชายที่ดีอ่าไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรแล้วก็โปรไฟล์ทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ
ระหว่างนั้นค่ะคุณจอยกับพี่ทอมเขาก็คบกันไปค่ะจนเขามี plan จะแต่งงาน
อืม
มีการไปซื้อเรือนหอไว้รอก่อนแต่งงานเลย
ครับ
ทีเนี้ยคุณฟ้าตอนนั้นทำงานมาได้ระดับหนึ่งค่ะรถมีอะไรมีหมดแล้วแต่ก็ขาดบ้านเหมือนกันก็ปรึกษาคุณจอยเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับ
คุณจอยก็บอกว่าให้ไปดูบ้านในหมู่บ้านของเขาเนี่ยมันมีบ้านมือสองเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นจะได้ซื้ออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันความที่อยู่ด้วยกันมาตลอดก็เหมือนแบบถ้าได้ซื้อบ้านอยู่ใกล้กันมันก็ดีพี่ทอมเขาก็เป็นคนมาช่วยเดินเรื่องให้ด้วยสุดท้ายแล้วคุณฟ้าได้บ้านใกล้กับคุณจอยถัดกันสองหลังค่ะแต่เป็นบ้านมือสองนะคะเป็นบ้าน
อา
renovate มาแต่ก็ดีใจที่สุดท้ายก็ได้อยู่กับเพื่อนเพราะตัวเองก็ยังโสดก็คือตัวคุณฟ้าเองเขาคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีแฟนไม่มีครอบครัวไม่มีลูกก็มีเพื่อนนี่แหละ
ก็ยังมีเพื่อนอยู่ข้าง
ที่จะน่าจะอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดแล้วบ้านก็ใกล้กันค่ะหลังจากนั้นค่ะคุณจอยกับคุณทอมก็แต่งงานกันคบกันประมาณสองปีค่ะมาแต่งงานกันตอนขึ้นปีที่สามก็แต่งงานกันไปชีวิตอะไรก็ดูดีหมดทุกอย่างแต่หลังจากแต่งงานไปได้เข้าปีที่สามค่ะอยู่ดีๆคุณทอมแฟนพี่จอยเนี่ยค่ะเขาก็เกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นอัมพาต
ๆเราอา
ครับ
ค่ะเขารับรู้ทุกอย่างนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้นอนเป็นเจ้าชายนิทรารับรู้ทุกอย่างแต่ขยับร่างกายเนี่ยไม่ได้แล้วก็พูดเนี่ยมันออกเสียงได้แต่มันไม่ค่อยชัดณตอนนั้นนะคะชีวิตของคุณจอยเพื่อนคุณฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครดูแลเขาจำเป็นต้องออกจากงานแต่ที่ทำงานเขาก็ดีค่ะเขาก็ให้เป็นเงินก้อนออกมาส่วนตัวพี่ทอมเองเขาทำงานให้กับบริษัทมานานมากเขาก็มีเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งเหมือนกันทีเนี้ยคุณฟ้าเขาบอกมันก็อาจจะเป็นความโชคดีที่ซื้อบ้านอยู่ใกล้กันถึงไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันได้ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นพี่ทอมก็รักษาค่ะเข้ารับการรักษาตามปกติแต่อาการก็ยังไม่ได้ดีขึ้นตัวคุณฟ้าเองก็พยายามที่จะ support เพื่อนทุกอย่างโดยการที่โอเคเลิกงานก็แวะซื้อกับคงกับข้าวหรืออะไรแล้วก็เอาเข้าไปให้เพื่อนที่บ้านเพราะมันถัดกันแค่สองหลังนะคะแต่ตัวเองก็กลับบ้านตัวเองก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เป็นปีพี่ทอมก็ยังไม่ดีขึ้นชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะว่า บ้านมันเป็นบ้านสองชั้นแต่ในความที่คุณทอมเขาขยับไม่ได้เลยอะ เขาก็ต้องเอาเตียง มาตั้งไว้ชั้นหนึ่งกลางบ้าน
มูฟไปที่ข้างล่างหมดเลย
คือคือใช้ชีวิตอยู่ชั้นหนึ่งเลย
ครับ
มาตั้งไว้กลางบ้านเพื่อให้แบบการดูแลอะไรมันง่ายพี่ทอมรักษาไปก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ครับ
จนมันมามีอยู่วันหนึ่งค่ะ คุณจอยเนี่ยเขาจำเป็นต้องรบกวนคุณฟ้าจริงๆเพราะว่า โรงพยาบาลที่พี่ทอมเขารักษาเนี่ยค่ะมันเป็นโรงพยาบาลรัฐแล้วมันจะมีการที่จะต้องไปเอายามันจะเป็นยาประจำของเขาต้องไปทุกสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ต้องเอาตัวคนไข้ไปก็ได้คือญาติเนี่ยไปรับยาแทนได้
ไปรับแทนได้
ซึ่งตัวคุณจอยเนี่ยเขาก็จะไปรับยาแทนพี่ทอมที่โรงพยาบาล แต่มันต้องไปตั้งแต่เช้าคิวที่เขานัดอะมันประมาณแปดโมงแต่ว่ามันต้องไปรอไปกดบัตรคิวไปทำนู่นทำนี่ คุณจอยเขาก็เลยมาบอกคุณฟ้าว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะวันนี้ลางานให้วันหนึ่งได้ไหมมาดูพี่ทอมแทนหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยจะออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงแต่เขาทำอะไรเสร็จอ่ะเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมาถึงบ้านอ่ะไม่เกินเที่ยงหรอก
อืม
แบบแต่ลาลาช่วยลาให้หน่อยได้ไหมซึ่งคุณฟ้าเขายินดีอยู่แล้วค่ะเขาก็รักเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็รักพี่ทอมด้วยเขาก็บอกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลางานให้ไม่มีปัญหาไปเอายาไปอะไรได้เลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลาไปทั้งวันแหละไม่ต้องไปลาครึ่งวันหรอกเดี๋ยวกลับไปไม่ทัน
อืม
ก็ตกลงเป็นแบบนั้นค่ะพอถึงวันที่นัดหมายกันไว้ ตัวคุณจอยเนี่ยเขาซ่อนกุญแจไว้ในพุ่มไม้หน้าบ้าน
ครับ
ไว้ให้อ่ะ หกโมงคุณฟ้าก็เดินจากบ้านมา ก็มาไขกุญจงกุญแจอะไรก็เข้ามาที่บ้านเพื่อจะมาเฝ้าพี่ทอม
ครับ
ก็เปิดประตูเข้าบ้านมาค่ะพี่ทอมเนี่ยเขาก็นอนอยู่กลางบ้านเลย ก็คือเป็นทีวีตั้งเตียงไว้กลางบ้านตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นโซฟานั่งเล่นอะไรไป คุณฟ้าเข้าไปเขาเห็นพี่ทอมก็ยังหลับอยู่เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรของเขาไปตามปกติ ซึ่งคุณจอยเขาสั่งไว้แล้วว่าถ้าพี่ทอมตื่น ข้าวอยู่ตรงไหนอะไรต้องอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะต้องทำอะไรให้พี่ทอมบ้างรู้หมดแล้วแต่ก็รอเขาตื่น ทีเนี้ยค่ะคุณฟ้าเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปจนมันประมาณเจ็ดโมงเขาบอกเขาก็เริ่มหิว เขาก็เลยคิดว่าเออไม่อยากจะเดินออกไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวพี่ทอมตื่น เดี๋ยวหาอะไรในบ้านเนี่ยแหละกินไปหามามงมาม่าอะไรกินไปง่ายๆดีกว่า
ครับ
เตียงตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะข้างหน้าเตียงเป็นทีวี
ครับ ครับ
ข้างๆกับเตียงเป็นโซฟา
ครับ
เดินจากโซฟาไปเนี่ยจะเป็นห้องครัวเขาบอกเขาก็เข้าไปเดินเข้าไปในครัวก็ไปหาก็โอเคเจอแล้ว เจอมาม่าเจออะไรแล้วต้มน้ำลงน้ำร้อนอะไรเสร็จก็ถือมาม่าเดินกลับออกมา แต่เขาบอกว่าจังหวะที่เขาเดินออกจากครัวกลับออกมาค่ะ เขาถือถ้วยมาม่ามาสายตาเขามองไปที่เตียงพี่ทอมเพราะว่าจะดูว่าตื่นหรือยังอะไรด้วย
ครับ
เขาบอกเขาเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเป็นผู้หญิงแต่งตัวปกติเนี่ยแหละไม่ได้เดรสได้เดิร์อะไรแต่เขาอ่ะเขาบอกเขาจำรายละเอียดเสื้อผ้าไม่ได้รู้แต่ว่าเสื้อผ้ามันสีแบบมันหม่นๆหน่อย ผู้หญิงคนนั้นอ่ะยืนอยู่ข้างเตียงพี่ทอม แล้วก็มองที่พี่ทอมมองเฉยๆมองนิ่งๆเลย
อืม
ในความรู้สึกของพี่ฟ้าเขาบอกเลยว่าเขารู้เลยว่า ไม่ใช่คน เพราะว่า บ้านมันล็อกอยู่ล็อกทั้งรั้วข้างนอกล็อกทั้งตัวในบ้านมันไม่มีใครที่เข้ามาได้อยู่แล้วเขาบอกเขาอะเห็นแล้วแต่ในใจเขาคิดว่า เขาจะทำยังไง ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มองเขาเหมือนไม่เห็นเขาด้วยคือจ้องพี่ทอมอย่างเดียวเขาบอกในใจเขามันนึกอัตโนมัติเขาก็เลยแบบ สวดมนต์ในใจ
อืม
เขาบอกเขาแค่ขึ้นคำว่า นะโมตัสสะแต่ไม่ได้ออกปากนะคะอยู่ในใจแค่นะโมตัสสะ ผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างเตียงพี่ทอมอะค่ะหันมาแล้วก็ชี้หน้าแล้วก็พูดว่ามึงไม่ต้องสวดมนต์
อื้อฮือ
พี่ฟ้าเขาบอกเท่านั้นอะเขาร้องเลยเขากรี๊ดเลยมิ้นก็เลยถามว่าแล้วไม่พี่ไม่วิ่งหรือไม่อะไรเหรอ เขาบอกมันวิ่งไม่ได้เพราะเตียงพี่ทอมมันอยู่กลางบ้าน
ครับ มันขวางอยู่
ถ้าจะออกประตูหน้าบ้านก็ต้องวิ่งไปผ่านเตียงอยู่ดีต้องไปอ้อมเตียงออกไปอยู่ดีเขาบอกมันไปไหนไม่ได้เขาบอกเขากรี๊ดแล้วเขาหลับตาเลย แต่ก็มือก็ยังถือถ้วยมาม่าอยู่เขาบอกเขาก็หลับตาหลับตาไปนิ่งๆมันก็ไม่มีเสียงอะไร เขาบอกแต่ในใจเขาเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเขาหลับตาเนี่ยนานแค่ไหนถึงนาทีหรือเปล่า แต่มันเหมือนมีอะไรที่บอกว่ามันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้ว
ครับ
เขาตัดสินใจลืมตาขึ้นค่ะ แล้วมันก็ไม่มีจริงๆแต่เขาบอกว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นหันมาแล้วชี้หน้าเขาอะ
อืม
เขาจำรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้นได้แค่อย่างเดียวคือผู้หญิงคนนั้นตาแดงหมดเลย เขาบอกพอเขาเห็นแล้วจังหวะที่เขากรี๊ดแล้วพอเขาลืมตาขึ้นพี่ทอมเขาตื่น พอเขาอะเขายอมรับว่าเขากรี๊ดดัง
อืม
พี่ทอมเขาก็ตื่นแต่ความที่เขาพูดพูดไม่ค่อยได้อะค่ะเขาก็มองส่งสายตาเหมือนประมาณว่า
มีอะไรเกิดขึ้น
กรี๊ด เออกรี๊ดอะไรอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่ฟ้าแกก็ไม่อยากพูดแกก็เลยพูดว่าอ๋อน้ำร้อนลวกมือหนูพี่ เพราะว่าเขาถือถ้วยมาม่าอยู่ พี่ทอมเขาก็ไม่ได้อะไรพี่ฟ้าเขาก็รีบวางมาม่าอะไรเสร็จเขาก็ไปจัดแจงพี่ทอมตามที่คุณจอยสั่งไว้ทำอะไรเสร็จเขาก็เปิดทีวีแล้วก็ปล่อยพี่ทอมนอนดูไป ตัวเขาเองก็เดินออกมาหน้าบ้านเดินออกมาให้ไกลหน่อยแล้วเขาโทรศัพท์หาแม่เขาว่า เขาเจออย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังเขาโทรหาแม่เขาก็เล่าฟังว่าเออวันนี้เขามาเฝ้าพี่ทอมแทนจอยนะแล้วเขาเจอแบบนี้แบบนี้เขาก็เล่าให้แม่เขาฟังไป พอแม่เขาฟังอะค่ะแม่เขาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเห็นจริงๆถ้าเจอจริงๆอะตามความเชื่อของแม่ของพี่ฟ้าเขารู้สึกว่า ถ้าเรามีคนป่วยอยู่ในบ้านแล้วเจอวิญญาณหรือสิ่งไม่ดีอยู่ในบ้านอะ ควรจะไปนิมนต์พระมาทำบุญบ้าน
อืม
เพราะมันอาจจะมีสิ่งไม่ดีอะไรเข้ามาเพราะบ้านมันเหมือนมีคนเจ็บคนป่วยคนไข้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย ไปนิมนต์พระมาทำบุญบ้านดีไหมเอออาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ดีอะไรมันเข้ามาได้หรือเปล่า ลองชวนจอยสิบอกจอยสิว่าให้ทำบุญบ้านสักทีนึง
อืม
ซึ่งพี่ฟ้าเขาบอกว่าพอเขามาคิดก็ตั้งแต่พี่จอยกับพี่ทอมแต่งกันเนี่ยยันย้ายเข้ามาบ้านเนี้ยไม่เคยทำบุญบ้านจริงๆ ก็เลยเออโอเคงั้นเดี๋ยวรอพี่จอยกลับมาพี่ฟ้าเขากล่าวว่าเดี๋ยวจะบอกพี่จอยว่าเออทำบุญบ้านไหมอะไรอย่างนี้ ผ่านเวลาไปค่ะประมาณเที่ยงกว่าๆตัวพี่จอยก็กลับมา ทีนี้พี่ฟ้าแกก็นั่งชั่งใจว่า ชวนทำบุญไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปเล่าหรอกเรื่องผีเออเพราะถ้าเล่าเดี๋ยวเพื่อนไม่สบายใจเปล่าๆก็เป็นอันว่าชวนเพื่อนทำบุญบ้านดีกว่าพี่ฟ้าเขาเลยพูดกับพี่จอยว่า
อืม
เออเนี่ย พี่ทอมก็ป่วยมาเป็นปีแล้วเออ เราทำบุญบ้านกันสักครั้งไหมเพราะเราก็ไม่เคยทำบุญบ้านเลย
อืม
ดีไหมพี่จอยเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกพี่ฟ้าเขาก็ทำเล็กๆก็พอไงแบบเออไม่ต้องจัดอะไรยิ่งใหญ่หรอกแบบเราก็ทำกันแค่ในบ้านเนี่ยพี่ทอมเขาได้เห็นพระเห็นเจ้าเห็นอะไรได้ฟังสวดได้มีงานบุญเขาอาจจะรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย พี่จอยเขาก็พูดว่าเขาไม่สะดวกพี่ฟ้าเขาก็คิดว่าหรือว่าเพื่อนออกจากงานใช่ไหมคะถึงมันจะมีเงินก้อนมาแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับไปทำงานได้เมื่อไหร่เพราะพี่ทอมก็ยังไม่ดีขึ้นพี่ทอมก็มีเงินก้อนออกมาส่วนหนึ่งแต่มันก็มีค่ารักษาบางอย่างที่สิทธิ์มันไม่ครอบคลุมต้องจ่ายเองหรือว่าเพื่อนไม่สะดวกเรื่องเงิน
อืม
พี่ฟ้าเขาก็พยายามพูดกับพี่จอยว่า ไม่สะดวกเรื่องเงินเปล่าถ้าไม่สะดวกอ่ะเดี๋ยวออกให้ก่อนแต่ทำบุญเถอะ
อืม ครับ
ทำลองทำบุญบ้านเถอะ เขาบอกเขาพูดแค่นี้เลยไม่ได้พูดอะไรเยอะกว่านี้เลย แต่พี่จอยจากกำลังกินน้ำกินข้าวอะไรอยู่ดีเขาวาง ช้อนใส่พี่ฟ้าแล้วเขาพูดว่ามึงอ่ะไม่ต้องมายุ่งเรื่องครอบครัวกูได้ปะวะ
อื้อฮือ
อ้าว ว่าแปลก ๆ แล้วนะ
มีปัญหาแล้ว
ครับ
พี่ฟ้าเขาก็โกรธเขาก็พูดว่าแบบ
เขาอุตส่าห์หวังดี
ทำไมพูดแบบนี้เออแค่ชวนทำบุญบ้านมันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
แล้วคือนั่งกินกันเนี่ยนั่งกินกันอยู่ตรงโซฟาตรงโต๊ะตรงนั้นนะคะพี่ทอมแกก็นอนอยู่นั่นแกก็ได้ยินแกก็หันมาเพราะแกรับรู้ทุกอย่าง พี่ฟ้าเขาบอกก็เริ่มทะเลาะกันก็เริ่มมีคำพูดกูมึงกันละ พี่ฟ้าเขาก็พูดแบบเขาบอกความเขาโมโหเขาเลยพูดไปว่าที่กูชวนมึงทำบุญอ่ะเพราะกูเห็นผียืนมองผัวมึงอยู่
อืม
กูก็เลยชวนมึงทำบุญ
อืม อืม
ทำไมวะทำไมต้องพูดขนาดนี้วะลางานมาดูให้ยังมาพูดจาแบบนี้อีกเหรออะไรเขาบอกเขาก็ทะเลาะ พอเขาพูดเรื่องผีไปเนี่ยค่ะพี่จอยเขาก็คว้า คว้าแขนพี่ฟ้าเพราะเขาเห็นว่าพี่ทอมมามองเขาคว้าแขนพี่ฟ้าแล้วเขาก็ลากพี่ฟ้าขึ้นไปชั้นสองของบ้าน
อืม อืม
ลากขึ้นไปปุ๊บ พี่ฟ้าเขาก็ถามลากเขามาทำไม
อืม
มีอะไรก็คุยเลยพูดตรงๆเลยทำไมต้องพูดอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
พี่จอยเขาก็เลยได้เล่า บางอย่างออกมาค่ะพี่จอยเขาร้องไห้แล้วเขาก็เล่าให้พี่ฟ้าฟังว่า จำได้ไหมเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนตอนที่เจอกับพี่ทอมครั้งแรกพี่ฟ้าเขาบอกจำได้เขาก็พูดยอมรับสารภาพมาตรงๆว่า เขาชอบพี่ทอมมากจริงๆพี่ทอมเป็นเป็นผู้ชายในฝันของเขาจริงๆ เขาไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับพี่ทอมเลยนะ พี่ฟ้าบอกแล้วทำไม เขายอมรับว่าเขา ไปทำของใส่พี่ทอม เขาทำเนี่ยใส่ในของกินให้พี่ทอม
ครับ
แต่ที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายเพราะว่าเขาบอกว่าหมอดูคนที่ทำให้เขาเนี่ย บอกเขาว่าถ้าไม่ได้ทำนานมันไม่เป็นอะไร
อืม
ตอนนั้นในในในภาพของเขาเขามองแค่ว่าเขาจะทำแค่ให้พี่ทอมมาชอบ แล้วชอบแล้วเขาก็จะหยุด แต่พอทำให้มาชอบแล้วอะค่ะทีเนี้ยอย่างที่มิ้นเล่าให้พี่กรณ์กับพี่ซันฟังไปตอนแรกคือพี่ทอมเนี่ยเขาเคยแต่งงานมาก่อน
ครับ
ครับ
และเขาก็เคยหย่า ซึ่งตอนที่พี่ทอมมาชอบพี่จอยแรกๆเนี่ย พี่ทอมเขา ไม่มีแผนเรื่องแต่งงานเหมือนเขาเคยแต่งงานเขาเคยผิดหวังมาแล้วเขาไม่อยากแต่งแล้ว
อืม
แล้วก็เขาไม่อยากจดทะเบียนสมรส ซึ่งความรู้สึกของพี่จอยเขารู้สึกว่าไม่ได้เขาอยากแต่งและเขาอยากจดทะเบียน
อืม
เขาก็เลยเติมของต่อเรื่อยๆแต่ตอนนั้นเขาเขาบอกว่าที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายเพราะเขาคิดว่าเขาจะเติมของแค่ขอแค่ให้เขาได้แต่งงาน
อืม อืม
ได้จดทะเบียนแล้วเขาจะเลิกซึ่งพอเขาแต่งงานจดทะเบียนแล้วเขาก็เลิกเติมของจริงๆค่ะพี่ซันพี่กรณ์
ครับ
แต่ว่ามันกลับผิดแผนค่ะตรงที่ อยู่ดีๆพี่ทอมก็เกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเป็นอัมพาต
อืม
ตัวพี่จอยเองเนี่ยเขาก็ติดต่อกลับไปหาหมอดูคนเนี้ยหมอดูคนเนี้ยเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้หลอกนะ
ครับ
ก็เขาบอกแล้วว่าอย่าทำนาน ก็คุณจอยทำนานเกินไป
อืม
มันเกิน limit เกินไปบอกแล้วว่าให้ทำแค่ชอบไม่ได้ให้ทำมาถึงขั้นต้องมารอแต่งงานรอจดทะเบียน
อืม
คุณทำเกินไปเอง พี่จอยเขาก็รู้สึกผิดกับพี่ทอมเขาก็อยากจะแก้ แต่หมอดูท่านเนี้ยเขาบอกว่า มันแก้ไม่ได้เพราะว่าของที่รับมาเนี่ยมันเป็นของที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสน่ห์เมตตาในทางดีอะค่ะ มันเป็นเสน่ห์เมตตาในทางดำ ซึ่งของพวกนี้พอทำขึ้นมาเนี่ยจากที่มินได้ปรึกษาพี่ตะของอาถรรพ์นั่นนะคะ
ครับ
ของพวกนี้มันจะมีผีสิงอยู่ในนั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเราแก้ไม่ได้ปลดปล่อยเขาไม่ได้เขาก็จะกลับไปกินเป้าหมายที่เราเคยให้เขาไปทำ
อืม
พี่ฟ้าเขาฟังมาถึงตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้างั้นรู้แบบนี้ งั้นเราลองติดต่อ คนที่เขาดังๆในโซเชียลไหมให้เขามาช่วย
อืม
จะปล่อยให้พี่ทอมเป็นอย่างนี้เหรอ คุณจอยเขาบอกว่าเขาติดต่อไปแล้ว แล้วทุกคนพูดตรงกันหมดว่า ถ้าแก้พี่ทอมจะหายแต่ของอ่ะจะต้องเข้าตัวคุณจอย
อา
คุณฟ้าเขาเลยบอกว่าแล้วของเข้าตัวแล้วยังไงก็ในเมื่อเราทำให้เขาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องแก้ไหมวะ
อืม
แต่คุณจอยเขาบอกว่าเขาไปปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันที่รักษาพี่ทอมอะค่ะความที่พี่ทอมเขาเป็นอัมพาตมานานเขาไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเลยถึงเขาหายกลับมาเป็นปกติเขาก็อาจจะไม่สามารถมีชีวิตเป็นปกติได้ คุณจอยเขาก็เลยมองว่า ไม่คุ้มที่จะแก้แต่พอพี่ฟ้าเขาฟังมาถึงตรงนี้ค่ะเขาบอกเขาโกรธเพื่อนหนักกว่าเดิม
อืม
ว่าไม่คุ้มที่จะแก้คืออะไร ในเมื่อ คุณจอยคือสารตั้งต้นที่ทำให้คุณทอมเป็นแบบนี้
ครับ
มันควรจะต้องแก้ให้เขาเขาบอกเขาก็ทะเลาะพี่จอยเขาก็แบบไม่ฟังแบบไม่เข้าใจหรอมันแก้ไม่ได้คือแล้วถ้าแก้มาพี่ทอมหายก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมันดีขึ้นเขาบอกพอเพื่อนเขาพรรณนาเยอะ เขาหันหลังเดินเขาเดินหนีเลยเขาบอกเขาเดินลงจากบ้านชั้นสองมาเขาอะเห็นพี่ทอมอะมองตามไม่รู้พี่ทอมได้ยินหรือไม่ได้ยินอะเขาบอกเขาก็เดินเดินออกจากบ้านแล้วเขาเดินกลับบ้านเขาเลย แต่คุณจอยก็ไม่ได้เดินตาม พี่ฟ้าไป พี่คุณจอยเขาก็พยายามส่งลงส่งไลน์แบบพิมพ์อธิบายว่า เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเป็นยังไงแต่พี่ฟ้าเขาก็ยังไม่อ่านไลน์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกับเพื่อนวันนั้นนะคะผ่านมาประมาณไม่ถึงครึ่งปีตัวพี่ฟ้าเองเขาก็ไปเห็นที่เพื่อนในบริษัทอะไรเงี้ยแล้วก็คนต่างๆที่รู้จักกัน เขาก็โพสต์ไว้อาลัยพี่ทอม
โอ้โฮ เศร้าเลย
เขาก็ไปเห็นว่าโอเคพี่ทอมเสียชีวิตละใน Facebook
ครับ
ทุกคนก็ไปไว้อาลัยนู่นนี่เพื่อนที่ทำงานเขาก็มาชวนมาชวนพี่ฟ้าให้ไปไปร่วมงานศพพี่ทอมแต่พี่ฟ้าตอนนั้นเขาไม่ไปเพราะว่า เขาไม่อยากเจอเพื่อนเขา
เพื่อนเขา
เขาก็เลยโกหกทุกคนไปว่าเขาติดโควิด ไปไม่ได้แต่ความเป็นจริงเขาไม่ได้ติดแต่เขาไม่อยากไป เขาบอกหลังจากนั้นไปเนี่ย เขาขับรถเนี่ยไปทำงานเนี่ยเขาผ่านหน้าบ้านเพื่อนทุกวันแหละแต่ว่าเขาก็ไม่อยากคุยไม่อยากเคลียร์ไม่อยากอะไรคือ เขาอยากได้รับข้อความจากเพื่อนแค่ว่าพร้อมจะแก้ให้พี่ทอม
อืม
แต่เพื่อนไม่เคยพิมพ์คำนี้มาเลยจนพี่ทอมเสีย
มาเลย
ครับ
หลังจากนั้นค่ะหลังจากพี่ทอมเสียไปประมาณสองเดือนพี่ฟ้าขับรถผ่านบ้านก็ไปเห็นว่าบ้านบ้านพี่ทอมกับบ้านพี่จอยเนี่ยเขาติดประกาศขาย
อืม
แล้วก็รับรู้จากคนอื่นๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงว่าพี่จอยก็กลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมา พี่ฟ้ากับพี่จอยก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลยจนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ
อื้อฮือ ฟังมาถึงจุดนี้อยากจะรู้เลยนะว่าชีวิตพี่จอยหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โฮ
เขาก็ไม่กล้าไปเล่าในรายการเพราะเขามั่นใจว่าถ้าเขาเล่าเนี่ยเพื่อนในบริษัทแล้วก็ ตัวพี่จอยเองอ่ะต้องจำเสียงเขาได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็เขาก็เหมือนกับเขาก็ฝากบอกมิ้นนะคะว่าถ้ามิ้นได้ไปเล่าที่ไหนอะไรเงี้ยก็ให้บอกกับพี่จอยด้วยว่าเขาอ่ะ ไม่ได้โกรธ แล้วแต่ มันเสียความรู้สึก กับเพื่อนที่เราคิดว่าเรารู้นิสัยใจคอเพื่อนเราทุกอย่างมาโดยตลอดเราไม่คิดว่าเพื่อนเราจะเป็นแบบนี้ มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่เขาเขาไม่ได้โกรธแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ